ปิดไฟใส่กรอนจะเข้ามุ้งนอน อย่าลืมแก้ผ้า โอ้ย ไอคอกไอแคกไอกระดอกกระแดก I love you อ่าสวัสดีสวีดัสครับเนาะสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับเนาะสวัสดีพี่น้องชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนที่ใจหลายๆคนนะครับเนาะขอหวัดดีอีกรอบนะครับหวัดดีร้อยรอบพันรอบไม่เป็นไรเราขอให้ได้สวัสดีอ่าสวัสดีสุภาพบุรุษหน้าตาดี สวัสดีสุภาพสตรีแนวแก้หน้าตาสวย สวัสดีเด็กน้อยและคนพิการที่เคยรวย เตะแม่งทิ้งความเห็นเคยก่อนถึงปีใหม่โอ้ขออนุญาตหยาบโรนนะครับแล้วโอ้ไม่ถนัดเลยแม่ผมผมเป็นคนจังไรครับเนาะอ่ะโอเคนะครับงดความจังไรไปนะครับเป็นผิดกฎชุมชนครับเนาะโอ้ยเขาเมลมาบอกอืมนะเดี๋ยวจะบล็อกช่องผมครับอ่ะโอเคนะครับนะไอ้หนุ่ม ดังแมบ <laughs> เนาะ อืมอะไรดีอ่ะ <laughs> เนาะปกติจะอืมประจำหมู่บ้านอันนี้ ไอ้หนุ่มดังแมบดีกว่าเนาะ <laughs> โอ้ยเนาะเอาอย่างนั้นแล้วกันผมลืมครับนะมุกสดๆไม่มีครับนะอ่ะเขาบอกว่าช่วงนี้หอมแพงนะครับแต่ผมจุ๊บฟรีมัดเถอะอ่าเนี่ยวันนี้จะมาต้มเป็ดปลาไหลไซส์โลครับโอ้ขนาดใหญ่เลยครับนะผมไปปะไม่ใช่ไปปักเบ็ดผัวเขาเราไปไต้หวันส่วนตัวหนูเราไปไต่ปลาครับได้ปลาไหลมาหนึ่งตัวครับโอ้ยคือ อ่าเนี่ยครับดูเท่าแขนเลยครับนะโอ้ยเนาะ นี่แหละครับจะมาต้มเปรตปลาไหลใส่ใบมะขามอ่อนให้กินครับนี่ไม่ติดรู้ไม่ติดรวยติดคนสวยอย่างเดียวอย่างที่ผมบอกนี่แหละเห็นอย่างนี้เนี่ยโอ้ยนาพี่ติดถนนลาดยางนะผู้ชมหน่อยนั่นละเห็นป่ะรีสอร์ทราคาหลักเล่นหลายร้อยหรือสิสู่เถียงนาหน่อยมองมีแห้งของไอเอหลังสีชมพูครับยังคอยที่ซอยเดิม ถ้าจะมากรุณารับบัตรคิวด้วยนะครับนะบัตร <laughs> โอเคนะครับนะวันนี้จะมาต้มเป็ดปลาไหลนี่ครับใส่ใบมะขามอ่อนแซ่บๆนะครับ ใบอาจารย์ยิ่งเสือกครับเนาะเป็นญาติห่างอาจารย์ยิ่งศักดิ์ครับเนาะอาจารย์ยิ่งศักดิ์สโลแกนเขาจะบอกไว้เลยว่ากินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ให้หมามันกินแต่ผมอาจารย์ยิ่งเสือกพี่น้องทั้งหน้าเพิ่นก็ <laughs> ญาติห่างๆกันนะกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ก็กินกินไม่กินกันนี่ของกินเอาวันนี้ผมขอเปิดไม่เปิดเผยโฉมหน้าตานะครับมันเป็นความลับของทางราชการนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะล่อซื้อล่อดูดไม่ได้ <laughs> เว้ยนะดูดนมดูดนม <laughs> อันนี้ครับนะกระปุกเขาบอกมีไว้หยอดตังค์นะครับนะแต่คิดถึงเธอจังมีไว้หยอดเธอไม่เจอ <laughs> เอาโอเคนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับนะแม่ห้างกดไลค์แม่มันกดแชร์แม่ลูกอ่อนกดติดตามนะครับนะผมไม่อยากบอกเลยผมจะพาเพื่อนไปกด แล้วก็แก้ด้วยสิ่งห้องเลยทีเดียวเชียวอ่ะโอเคนะครับเราถ้ามาฝากพี่ฝากน้องขั้นตอนการปรุงยังไงค่อยว่ากันอีกทีนะ อี พี สี่โปรดติดตามและติดใจตอนต่อไปแป๊ว